ค่ะทุกคน
วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไร ร้านไอติมเนาะ
และไอติมใช่ใช่วันนี้เรากำลังจะมาเล่นร้านไอติมกันนี่ทำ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 บัมกับข้าวนะคะ
โอเค กดเข้าไปเลยกดเข้าไปเลย
ทุกคน โอ้โหตัวใจตัวใจ
เอาสองคนพอเลยนี่สองคนตรงนี้
สองคนสองคน
เดี๋ยวให้เขาไปก่อน
ไว้ไว้ไว้ ไว้ มันมีหนึ่งคนด้วยนะ จะเอาไปหล่อนๆหรือว่าสองคนดี
สองคนหนึ่งรอให้เขาไปก่อน
โอเคสองคน
แล้วก็ไปก่อน
ไม่เอาป๊าป๊าอย่าเพิ่งเข้านะ โอ้โห เหลือเขาคนเดียว
เอาไป
เอาไป
กด
กด
โอเค
โอเคมาเข้ามาแล้วนะคะ
สองคนนะคะเดินออกก่อน
นี่ป๊าป๊า
นี่ไงชื่อขึ้นอยู่นี่ไง
เล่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  พี่ป๊าเดี๋ยวมันไป
นี่จะเป็นไอติม
เนี่ย
ไป
หนื่นแล้วหนื่นแล้วหนื่นแล้ว
ไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวก็ไปได้ เสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก
เสียงอะไรอ่ะ โอ้โห ป๊าป๊าโอ้ my god
เอา เนนนี่หายไปไหนเนี่ย เลยป๊าป๊าอยู่คนเดียว
เอ้าอ๋อ หุยเห็นหัวป๊าเต็มเลย
คืนแรกฉันกรีดร้องคืนแรก
Welcome to your first night at ice cream.
คืน แรกนะคะ
เฮ้ย
หนูเกิดมาหนูเห็นคอป๊าป๊า
ตกใจ
You should read this note before you start serving customers.
เขาบอกว่าให้อ่านโน้ตก่อนที่คุณจะไปทำงาน
ที่คุณจะเริ่มบริการลูกค้า ใช่
Anyways, you can start your job now.
ไว้ไว้ไว้ เขาบอกว่า anyway you can start the job now คุณลูกค้ามาแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวรับออเดอร์ให้มา
โอเค โอเค รับออเดอร์ เดี๋ยวหนูทำเองนะคะ เรามีความแยกกันแล้วก็คุยกันก่อนทำนะคะ เดี๋ยวตาต่อไปอ่ะหนูทำเอง ตาทำเร็ว
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
โอเค ไอติมช็อกโกแลตนะ
เร็วๆสิ
ดูแล้ว
โอ้ช้าจังเลย
อะไรก็มันต้องตัดไอติมด้วยอ่ะป๊า
ไฟฉายส่องเลย เห็นไหมเนี่ยลูกค้า
ไฟดับ ร้านเราพอดีว่าร้านเราไฟดับเลยนะคะ
โอ้พัดลมดูพัดลม
พัดลมยัง
ใครอ่ะ
ใครอ่ะนั่นมันฆาตกรเหรอป๊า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  หนูตัดไอศครีมนะ หนูอยู่ตัวนี้ป๊าอยู่ตัวนู้น
ขายไอศกรีมฉันต้องได้เห็นสิ่งต่างๆ เดินไปดูสิ
มีคนมาแล้ว ยินดีต้อนรับเอสเมเซยินดีต้อนรับค่ะ
อืม
วันนี้ก็จะตลกหน่อยนะคะ
อะไรมาเลยนะ
ราชมาเซียยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ตลกกัน
อ้าวอันนี้อะไรอันนี้สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ใช่ไหม
อืม
กดไม่ทันเมื่อกี้
มองเห็นไหมเนี่ยชายเนี่ย
ร้านเราไฟดับนิดนึงนะคะคุณลูกค้า มา
คนส่งไปใช้
อืม
โอเค ราชามาเชยินดีต้อนรับนะคะ
คัมสมิดา ใครมาเฮ้ย
และเซมิเซยินดีต้อนรับค่ะ เฮ้ยปุ๊บปี มันจะตลกนิดนึงนะคะเราไม่ได้มาถ่ายคลิปนะ เรามาตลกนะคะ
อืม
อะไร
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ไม่เตรียมอยู่ตั้งนาน ช็อกโกแลตใช่ไหม
ใช่ สั่ง
ลูกค้ารอนานนิดนึงนะคะพอดีแม่ค้าครัวติด
เตาเอง
เชลฟ์ค่ะ
ล้างจานไป
ป๊าป๊าแล้วแหละไปร้านก่อนที่ลูกค้าจะมา เดี๋ยวหนูทำเองหมดทุกอย่างก่อนนะ เร็วเร็ว
คล่องเลยนะล้างจานเนี่ยป๊า
ก็แค่กดอย่างเดียวไง
เหมือนชีวิตจริง เสร็จแล้วอ่ะ
ลูกค้ายังไม่มาเลยป๊าป๊า
เฮ้ยอะไรอะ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 แอบ
ทุกคนนะคะ
อะไรอ่ะ
ล็อกประตูได้ไหมเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะคะ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ตัวอะไรอยู่ในนี้
เอ้ ย
ตกใจอ่ะ
มันมีหัวคนอยู่ทุกคน โอ้ my oh world
ฉันต้องออกไปจากที่นี่
ฉันจะเอา หนูไม่ได้ทำอะไรเลยมันประตูปิดเองครับล็อตด้วยครับ
เฮ้ย
คืนที่สองนะคะ
คุณจะกรีดร้อง
ป๊าป๊าอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลัง อะไรอ่ะ
ทุกคนเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
ใช้กล้องแล้ววางไว้ เขาบอกให้ใช้กล้องแล้ววางไว้
ไหนอะก้อน อะ ก้อนมันอยู่ไหนอะ เฮ้ยทุกคนมันมีตัวอักษร question mark อยู่ข้างนอก
นั่นสิให้เขาให้ทำอะไรอ่ะ กล้องเหรอกล้อง
กล้อง พี่ป้าอย่าปิดประตูสิ
อ๋อให้เอากล้องมาวาง
ไหนอะก้อนอยู่ไหนอะก้อนอยู่ไหนอะ
มาเซ็ตกล้อง
ก้อนอยู่ไหนอะก้อนอยู่ไหน
คือใช่ไหมทำไม
คนที่ปิดก้อน อ๋อนี่ 4K ก้อน นี่ ได้ก้อนมาเลย
หนูเอาไปติด หนูเอาไปติดข้างไหนหน้าร้านใช่ไหมป้าไปติดหลังร้าน
เฮ้ยหนูติดหลันร้านดีกว่าเฮ้ยหน้าร้านเฮ้ยหลันร้านเฮ้ยหน้าร้าน
อือหือ
โอเคโอเค โอ้ยมันติดเนี่ยมันติดอะ เอาไหนดีอะหน้าร้านหรือหลันร้านนี่
ป้าติดเสร็จแล้ว
พี่ไปอย่าปิดประตู
ปิดอะไรล่ะ
โอเคติดเสร็จแล้วครับ ติดเสร็จแล้วนะแล้วที่ดูกล้องวงจรปิดอยู่ไหน เราต้องเช็คให้ดีๆ
เฮ้ยมิทีนมาแล้วค่ะ
มีทีมคือ
ติ๊งตองมิทีนมาแล้วค่ะ
อุ้ยตกใจหมดเลยป้า
ส่องหน้าก่อนเดี๋ยวกลัวใครเนี่ย
ให้เป็นฆาตกร
สตรอเบอรี่เร็วๆสตรอเบอรี่ปีด
สตรอเบอรี่
ทำไมเอาไปฉายไว้ส่องหน้าลูกค้าอย่างนั้นน่ะ
มันไม่ดีนะป๊านี่
ลูกค้าอร่อยนะ คุกให้
เฮ้ยป๊าป๊า
คุกคุกคุก
เขาไม่มาซื้ออีกแล้วนะเราก็จะไม่มีเงินนะ
คุก
อันนี้เราถ่ายอยู่นะ
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้เราถ่ายอยู่นะ ถ่ายอยู่นะ
อุ๊ย ลูก
อะไร
ถ้าลูกค้าไม่มาซื้อนี่นะปืนฟ้าไว้ใต้อันนี้ยิงเลยนะลูก
โอเค ถ้าลูกค้าเป็นฆาตกรปืนใต้เนี้ยค่ะเราเอาไปยิงเลยนะถ้าใครเจอ ถ้าคุณเจออ่ะคุณยิงเลยนะเราเอาปืนนี้ให้คุณนะคะ ยำยำยำอร่อยจังเลย
ให้ลูกค้าสักทีสิคะคุณ
ก็ให้แล้วเนี่ยแต่วันนี้เนี่ย มันกดแล้วกดอีเนี่ยกดแล้วกดอีเนี่ย
Thank you.
โอเค ใครจะไปล้างจานเราไม่ได้ใช้จาน
ตามจามีดา
มีคำสมัยดา
เวลาโทรศัพท์สิ
ไหนอะโทรศัพท์ไม่เห็นมีเลย
โอเค
มาไปรับเลยมาไปรับเลยกลัว
Call center ปะเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีครับ
Hi, who is this?
คุณเป็นใครอ่ะ
I'm coming after you.
I am Bonnie.
No
ฉันคือตาบัด
อะไรฉันจะตามคุณไปอะ
อะไรที่ฉันทำลงไปเหรออะไรมันไม่มีอะไรเลยนะ
อะไรเนี่ย นั่นต้องเป็นเด็กโง่บางคนกำลังเล่นตลกกับเราแน่ๆเลยอะ
ฉันจะ ทำเสียงเป็นฆาตกรทำเสียงเป็นฆาตกรเราจะทำ
ตรวจสอบกล้องบนคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์อยู่ไหนอะ
คอมพิวเตอร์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 ไหนอะเอาไปจากประตูนี่เหรอพี่ป้าร้านมันเป็นแบบนี้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ กดแล้ว เมื่อกล้องมันเบลอ
คน
เฮ้ยใครอะ
เฮ้ยใครอะ
เฮ้ยหายไปแล้ว
หายไปแล้วระวังฆาตกรทุกคนรถชนเลือดทุกคนเราไม่เอาแล้วนะเราไม่ไปอยู่ใกล้แล้วเฮ้ยทุกคนมันมีอันเนี้ยอุปกรณ์เนี้ยค้อนเราใช้รูบอทนะไม่ต้องเอานะ
ปืน
อุ้ยตกใจตกใจ
มาแล้วไอศกรีมไอศกรีม
มาแล้วมาอีกแล้วมาแต่
ใส่มงกุฎมาเลยนะเธอจะรับใช่ไหมออเดอร์
Chocolate, please.
อะไรอะ
ช็อกโกแลต
จะทำด้วยเหรอ
ป๊าปี
เดี๋ยวไม่เห็นไงปีนขึ้นไปทำไมน่ะ
ป๊าปีเป็นคนนะป๊าปีเป็นคนสอนไฟฉายนะหนูเป็นคนทำทั้งสอนอย่างโอเคเฮ้ยนี่มันลูกค้าคนเดิมจากคนแรกนี่นะ
Thank you.
มันมีอยู่คนเดียวทำไมเขาบอกแซงคิว
Thank you คืออะไร
เมื่อกี้อ๋อแซงคิวขอบคุณ
เฮ้ยป๊าป๊าทำไม
คนเดิม
คนเดิม
แฝดปะเนี่ยใครจ้างมาปะเนี่ยปั่นยอด
สามคนแล้วนะคนนี้สามคนแล้วนะ
3 ครั้ง
สามคันแล้วอ๋อเขาจะทำให้เรารวยขึ้นป๊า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 รับเลยหนูว่าต้องมีคนนึงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วไม่ใช่เสียงเป็นแบบนี้
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอช็อกโกแลตพีชพีชได้โปรดได้โปรด กดแล้วกดอีกไม่ได้ โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว คุณลูกค้าคะนี่ค่ะวันจากก้านนอดเลยนะคะ มันจะดีไปหน่อยเอาเราเล่นมันจะ เฮ้ย ไม่เหมือนมีคนวาร์ปมานะ ไม่มีอะไรใช่ไหม แล้วป๊าป๊าคอมอยู่ไหนพาหนูไปหาคอมหน่อย
เขาอยู่หลังร้านอ่ะ
หลันล้านเลยเหรอ
อยู่ในห้องอ่ะ
ห้องไหนอ่ะ
ห้องข้างหลังอ่ะ มันจะไปทำอะไร
จะดู ว่า ก้อนอย่าดูว่า
ทำไม
ในกล้องวงจรปิดมีอะไรบ้าง
ทำไมลูกค้าเข้ามาทีละคน ทำไมไม่เข้ามาทีละเยอะๆอ้าว
ฮะ
เปล่า เดี๋ยวจิมไปเสิร์ฟลูกค้า เอ้า ให้ลูกค้าไงอ่ะ
ก็กดตัวนั้นไง
มันออกคำ
แถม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 อันนี้คือแถมนะคะแถมค่ะ
อ๋อถ้า เอ้า
ถ้าซื้อไอศกรีมวานิลาคือแถมนะคะ แถมค่ะ
Thank you.
แถม ป้าไปรับ กลัว
ฮัลโหลสวัสดีครับ
Hi, who
คุณใครอะครับต้องการอะไรหรือครับ
is this? อะไร ฉัน
คุณ
นี้
ไว้คุณฟังตรงข้ามถนน
วันนี้ฉันนี้ฉัน
อะไร
ไอ
อ่ะ อะไรอ่ะเขาบอกว่าทิ้งของขวัญ
อะไรฉัน
อยู่ตรงข้ามถนนแม่ลูกเดินไปเอาไป
เฮ้ยไม่เอาอ่ะป๊าป๊า ไปด้วยกันสิ เฮ้ยป๊าป๊ารอด้วย หรือว่าเป็นฆาตกร ฆาตกรแน่เลย เฮ้ยป๊าป๊า หนูเจอคนตาย
ล้างจานดีกว่าไปแล้วไปล้างจานดีกว่า
ไปเร็วไปเร็วไปร้านจะโอ้โหแล้วป๊าป๊านี่คือ ทิ้งกันเนอะ ป๊าป๊ารู้ไหมตอนนี้เรามีไมค์อยู่นะ
อืม
เราจะทำแบบนี้ไม่ได้ เราจะเป็นเสียงเป็นมด จะเป็นเสียงเป็นมดนะคะโอ้โหหมวดใคร ฝั่งนี้หนูทำเองป้าไม่เป็นไร
บ้าทำแล้วบ้าทำแล้ว เย้ อุ้ย อะไร
อุ้ยตกใจหมดเลยทุกคนอ่ะ
ผืนที่สาม
หุยหุยมันตกใจมาก มันคือแบบ
จะไปไหนต่อล่ะทีเนี้ย
ผีฆาตกรหรือว่าเป็นผีอะไรเนี่ย
ทำไมไม่มาทีเดียวมาที่หนองที่หนอง
ที่นอนที่นอนที่นอน ทำไมไม่มาเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูก คืนที่หนึ่งมาหนึ่งคนคืนที่สองมาสองคนคืนที่สามมาสาม
สตรอเบอรี่
อุ้ยไม่ต้องเอาแล้ว หยิบดีกว่าหยิบดีกว่า
กล้วยหยิบไปแล้วนี่สตรอเบอรี่ลูกค้ารอ
ดูเลี้ยวเนี่ย
หมูมีหนวดด้วย
ป้าดูนี่นะ เนี่ยป้า เนี่ย เนี่ย ป้า โอ้โหแล้วนี่คือนะคะ นี่คือคืนที่สามแล้วเรามาได้ไวมาก ยำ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 อร่อยมากเลยค่ะคุณลูกค้า
Thank you.
ป้าหนูไม่อยากอยู่ตรงที่ไม่มีกระจกป้าไป
ตรวจสอบคลังสินค้าแช่แข็ง
มี ลูก ตรวจสอบค่ะ
ดูเหมือนว่าไม่มีไอศกรีมฉันควรโทรไปที่โกดัง
ไม่มีสครีมอะไรดูตัวนี้
โกดังหมดในคลัง ฮัลโหลสวัสดีครับเฮ้
Hi
ย
Is this the side?
โกดังใช่หรือไม่
Yes, how can I help you?
Yes, how can I go to?
ใช่ฉันช่วยคุณได้อย่างไร
ใช่ฉันช่วยคุณได้ไหมหรือว่านะ หรือว่าฉันจะ
ช็อกโกแลตวานิลาสตรอเบอรี่หมดเร็วๆเอามาเติมให้หน่อยสิ
เร็วๆมาเติมให้หน่อยสิ ทุกคนเนี่ยมีเสียงเรา
Perfect, I'll have a truck sent your way.
I said I have to try turn you away.
เดี๋ยวฉันจะส่งรถบรรทุกไปให้นะ
โอ้โหทำไมหนู โอ้ย มาอีกแล้วลูกค้า
ใช่ลูกค้าหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยป้า ทำไมลูกค้าหมวดโตจ้าน่ะ
หน้าอันนี้น่าจะวานิลา
รู้ได้ไง
เดา
หนูว่าสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เขากินไปแล้ว
ช็อกโก หนูว่าช็อกโกแลต ช็อกโกแลตแน่หนูว่าช็อกโกแลต
Chocolate, please.
ค่ะ
ช็อกโกแลต
เห็นไหมหนูบอกแล้วบอกตั้งนานแล้วว่าช็อกโกแลต
อะไรไม่หยิบ
ป๊าป๊าทำเองเลยป๊าป๊าทำเองเลย คนที่เดาผิดอะทำ คนที่เดาผิดอะทำ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ คุณหมวดโต หมวดจะขาดอยู่แล้วนะ
Thank you.
ที่อยากเดินตามลูกค้าไปอะว่าเขาไปไหน ป้า
เขาหายวาร์ปไป
ใครว่าไป คนเดิมอันเนี้ยหนูว่าวานิลาเขากินไปยัง
เดินไกลทำไม เดินตรงมาก็ถึงแล้วลูกค้า
นัตเตอร์เดินแบบนี้อะ เรียบร้อยไง
Strawberry, please.
แต่ตาเว้ย Yes
เสียงอะไรเหรอ
Thank you.
เฮ้ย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 เดี๋ยวโทรศัพท์ก่อน ปัก ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล Who is this? Hi คุณคือใคร ฉันคือผู้เล่นดาว
ฉันจอดอยู่ตามถนนมาหยิบอุปกรณ์กัน พบกับอ๋อ รถมาส่งแล้วไปเร็วไปเร็วรถมาส่งของ โอ้จอดสกไกลเลยลูกไปคนเดียวแล้วกันนะ
พี่ไม่เอา
ไปเลยนำไปเลยลูก
ไม่เอา
เร็ว
นี่รู้เร็วเนี่ย นู่นเลยนู่นเลยว้าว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 เฮ้ยมันเหมือนเลือดเลยอ่ะป๊า
เร็วๆเข้าไปเร็ว
เข้าไปในไหน
วิ่งเข้าไปข้างในได้ อะไรเขาบอกให้อะไรวิ่งเข้าไปข้างในอย่างรวดเร็ว วิ่งเข้าร้านเร็วเร็วเร็ว
รู้เลย รู้เลย ป๊ามันมาแล้ว
ซ่อนตู้แช่แข็งหรือถังขยะซ่อนในตู้แช่แข็งหรือถังขยะ
วายวายวายชอบแล้วชอบแล้วอ่ะมันทำยังไงได้อ่ะมันมีคนด้วย เวลานอนค่ะ
โอเคจบแค่นี้ก่อนนะ
ทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย